หน้าต่างบานเกล็ด ไม้ประดู่นะครับ มีพี่ๆหลายท่านถามเข้ามานะครับว่า ไม้ใส่ได้เหรอได้ครับผม ก็ไม่ยากนะครับ เรา นี่นะฮะ เราก็ตัด นะฮะ ใช้ ลูกหมูนะฮะใส่ใบบาง ตัดตรงที่ ตรงที่เขาล็อกกระจกตรงนี้นะฮะ ด้านข้าง นะฮะแล้วก็ด้านบน ตัดออกนะฮะ ก็ใส่แว่นใสก่อนจะตัดด้วยนะครับ ตัดออกให้หมดทุกตัวเลยนะครับ คือเขาจะมี ตัวล็อกกระจก อยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนี้นะฮะ เราตัดออกเลยนะฮะ ทั้งบนและก็ล่างฮะทั้งสองอัน ตัดออกตัดออกทุกอันนะฮะ แล้วการใส่นะฮะ การใส่นะฮะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้านะฮะเราจะใส่ข้างหน้า การใส่ เราก็ใช้ สกรูนะฮะเกลียวปล่อย ยิง สกรูเกลียวปล่อย ตัวเล็กๆนะฮะ สองตัว แล้วก็ทั้งสองข้างนะฮะ เราก็ทำเหมือนกัน เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับ มีพี่ๆถามกันมาหลายท่านนะครับ ที่จริงมันก็ไม่ยากนะครับแต่ถ้าคนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะฮะ ทำไมผมถึง เอาไม้มาใส่ ก็เพราะว่า ทีแรกเลยนะฮะ อยากจะ เอาของที่มีมาใช้นะพอดีมีเศษไม้ นะฮะที่ทำบ้านหลังเล็กนะฮะ มีเศษไม้อยู่ แล้วก็เลยไม่อยากไปซื้อกระจกนะฮะ ก็เลย ใช้ไม้ <coughs> นะฮะก็เลยใช้ไม้ เอามาแทนกระจก เออก็ใช้ได้แล้วก็สวยด้วยนะฮะ วันนี้ก็จะ ใส่ไอ้ตัวหมุน ปิดเปิดนะฮะ ขอบคุณที่รับชมครับผมครับ บานหน้าต่าง ไม้ประดู่ครับไม้สักก็ทำไปแล้ว ทีนี้ก็เลยเอาไม้ประดู่มาใส่ดูนะฮะ ขอบคุณที่รับชมครับผม